It's your boy Mindset. You know how we do it. This one's for you, baby. Do you know that right now I'm in love? ลองรู้บ้างไหมว่ามี somebody trying to break
มาอีกแล้วกับมื้อเย็น โดยเชฟมาร์กี้ในเชฟโชว์เชฟก็แค่หั่นไก่
แล้วก็ใส่ลงไป
แล้วก็เอาไปอุ่น
เอ้ยมานี่ตามมานี่
เอา ป้า อันนี้คือวิธี ที่มาร์กี้เพิ่ง discover วิธีอุ่นอาหารในกองถ่าย
ร้อน
ร้อนแล้วเหรอ
ร้อน
ร้อนเร็วนะ
ร้อนแล้วไม่ช้ามั้ง
อารมณ์ไม่ค่อยเย็นเลย ขึ้นง่ายเลยนะ พูดคนเดียวเหมือนในละครเลย
จะเอายังไงกับฉัน แล้ววันนี้อยู่เล่นเป็นไงบ้างเอากล้องมานี่เลย
ไม่
มานี่เลย
ไม่
อยู่เล่นเป็นยังไง
เล่นโอเค
ใช้ได้ไหมคะ
ไม่รู้อยู่ว่าใช้ได้ไหมล่ะ อย่างนี้แปลว่าดีแต่ไม่แสดงออก เออเนี่ยจะกลับละไม่อยู่เป็นเพื่อนละ
ไม่ได้หรอ
บาย
ไม่อยู่เป็นเพื่อนอะไรได้
ไอจะกลับไปยกเวทนี่กี่โมงแล้วนี่ กี่โมงแล้วโอ้โหมองไม่เห็นเลย นี่จะทุ่มแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวอย่าเพิ่ง
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ คือ บอกว่าจะถ่ายปั๊บแป๊บหนึ่ง ทันที อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนดูจัดการให้
วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่ location นะเราจะไปกันที่บ้านพี่ไอ
เราจะไปทำการตัดสิน ประกวดหน้าท้อง ชื่อใช้ได้นะ
ใช่
การแข่งขัน
Six Pack on the run
เดี๋ยวเราไปดูกันเราจะไปตัดสินกันที่บ้านไอซ์
ใช่
บ้านไอซ์อารีนะครับไม่ใช่บ้านไอซ์ทองหล่อ กรรมการเรามีอยู่ถึง3ท่าน
คนแรกเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องกล้าม ล้วนๆก็คือพี่แบทสิวัฒน์ของเรานั่นเองคนที่สอง
ผู้เชี่ยวชาญด้านเหงื่อไหล
ก็คือพี่พึ่งพนพัฒน์ส่วนคนสุดท้ายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไขมัน
พึ่งพนพัฒน์ ด้านไขมัน เราใจตรงกันนะ
คิดเหมือนกันเลยอะ
ไอซ์พิชพงศ์
ไอซ์พงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านไขมัน
แล้วเราจะมาตัดสินกันว่า1ใน3คนนี้ ผู้ชนะมี2คน
อ่า
ก็คือพูดง่ายๆคนแพ้มีคนเดียว
ใช่
ที่โหลแพ้
ที่โหลแพ้จะต้อง
เลี้ยงข้าว โดยเลี้ยงข้าวร้านอาหารที่แพงหรือราคาเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ผู้ชนะเลือก ก็เลือกไว้ในใจแล้วอะ
พี่ก็เลือกไว้ในใจ
ว่าร้านอะไรแต่ก็แอบสงสารพี่แพงเขาเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยเขายังไม่ได้แพ้เลยถ้าไอแพ้ขึ้นมาทำไงอ่ะ
เหรอ คือแพ้อยู่ก็ตายไงล่ะ แต่เดี๋ยวเราประกวดกันเสร็จปุ๊บเราจะกินเละเลยนะ เพราะวันนี้เป็น cheat meal ของเรา มื้อเที่ยง
ใช่
เราจะกินอาหารคาวอย่างที่เราอยากจะกิน เราจะกินขนมหวาน
ติม
เราจะกินไอติม เราจะกินทุกสิ่งอย่างที่เราอยากจะกิน
หมดอะ
เพราะเราได้แค่มื้อเดียวในอาทิตย์
ถูก ถึงแล้วนะฮะ บ้านไอเพชรพงศ์มาดูกันว่ามีใครถึงแล้วบ้าง เข้าบ้านคนอื่นไม่จำเป็นต้องกดกิ่งไม่ต้องเคาะเหมือนบ้านตัวเองเข้าไปเนียนๆ โฟร์อุ้ยแหกเจอเจ้าของบ้านนั่งก่อนเลยพี่แบง
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านตัวจริงอยู่ไหนเจ้าของบ้านตัวจริงอยู่ไหนคะ โอ้โห
เดี๋ยววันนี้เราจะจัดโต๊ะเป็นแบบ competitor
โอ้
ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เราไม่สามารถแข่งใครได้เพราะว่า
นี่
ไม่สามารถติดได้
ไม่สามารถติดกระดุมกางเกงตัวเองได้
ไม่สามารถติดได้ติดแล้วอะ
โถเอ้ยโถเอ้ย
คนอาจจะงงว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่อยู่มาถอดเสื้อเหมือนคนแบบอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เราทำอะไรครับทุกคน
มีการจัดแข่งขันนะคะว่ามีใครที่มีรูปร่างมีการพัฒนามากที่สุด มีการออกกำลังกาย
แล้วเมื่อวานนี้เห็นรูปเป็นยังไงบ้าง
ก็มี
คนโหดมาก
เกลียดจังเลยอ่ะ
เดือนเงี้ยเหรอ
นางคือเซลล์เนาะ
เกลียดมากขอใกล้ๆเกลียดมากเดี๋ยวก่อนนี้แอบไฮไลท์มาหรือเปล่าเพราะในกล้องเนี่ย
เร็ว อะไรกันเกี้ยแล้ว
พี่จะบอกเลยว่านางฝน
ในกล้องมัน ฝนมาหรือเปล่า
พี่ไม่ต้องกลัวแพ้เปิดแล้ว
พี่แพง
เดี๋ยวนะ มีการมีแบบเช็ดเมคอัพรีมูเวอร์ก่อนไหม
ไหนดูสิ โอ้มีแข็งแข็งมีแข็งแข็งอยู่เหมือนกัน
อ๋อนี่นะคะ
มีแข็ง
เดี๋ยวเปิดโอกาสให้น้องหายใจก่อน
ตอนนี้ลุงคนนี้เริ่มเซ็งแล้วลุงคนนี้เริ่มเซ็งแล้วเอ๊ะทำไมเราไม่ปิดทีวีอ่ะ
ลุงก่อนลุงจะได้เลิกเก่ง
ไม่แต่อันเนี้ยสำหรับผู้ชายเนี่ยต้องบอกว่า
อ่ะลงมา
จริง
พัฒนาการชัดเจน
ชัดมากอันนี้
เพราะว่าอย่างหนึ่งคือข้อได้เปรียบของผู้ชายคือมีพละกำลังการพัฒนากล้ามเนื้อมันจะเร็ว
ใน ขอคอมเมนต์เปิดนิดนึงเพราะว่าจะได้เทียบกันเนี่ย
นี่มีแฝด
อันนี้เป็นผู้สันทัดกรณีทางด้านกล้ามเนื้อโดยตรง
ที่ใส่ซิลิโคนเข้าไปหรือเปล่า
อันนี้ผ่าระยะเข้าไปเลยต้องบอกว่า
แข่งท้องเขาเลยเล่นหนักที่ท้อง
พี่แพงบอกว่าเอาท้องอย่างเดียวนะอีนี่ปั๊มอย่างเดียวนั่งวางดัมเบลลงปวดแล้ว
ปั๊มท้อง
โอเคนะโอเคนะ
อันนี้ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ทำได้
ถ่ายพี่แพงได้แต่ว่าไม่พี่แพงไม่เปิดได้ปะผู้ร่วมชะตากรรมของเรา
ตอนนี้หิวน้ำมากเมื่อวานก็ไม่ได้
เอาเร็ว
โอเค
เอาเลย
เราไงเราต้องมี
ผู้เข้าท้าชิงคนสุดท้ายนะครับ พี่แพงเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
ถือว่าตอนนี้ถือว่ามีพัฒนาการ
เนอะ
ใช่ดีเลย
เพราะสรีระคนก็ไม่แต่พี่ยังไม่ได้เล่นแบบป๊อกป๊อกลีนไงอย่างเงี้ยไม่ได้
คราวนี้เดี๋ยวเราต้องเริ่มให้คะแนน
ยากที่จะแบบกล้ามท้องเป็น
ก็คือทุกคนนะได้ 1-5 คะแนนใช่ไหมใครได้คะแนนน้อยที่สุดก็คือแพ้
โอ้โห
ต้องบอกว่ากรรมการแต่ละคนให้คะแนนกันแบบกระจายมากแต่พอบวกกันแล้วเนี่ย ที่2กับที่3เนี่ย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันมาก
ขอให้มึงแพ้เหอะขอให้มึงแพ้ป๊อกขอให้มึงแพ้
ที่1เนี่ยได้ชัดมากคือ29คะแนน
โอ้โห
29คะแนนส่วนที่2ที่3ต้องบอกคะแนนว่าได้21คะแนน กับ21คะแนนเท่ากัน
เอาถ้าเท่ากันก็แปลว่าไม่มีใครแพ้ถูกไหม
ใช่
ใช่ก็เราสองถ้าสมมติเราสองคนแพ้เราก็ต้องเลี้ยงป๊อกไง
ยังไงกรรมการ
ก็แสดงว่าใช่แสดงว่าไม่มี
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยตัดสินมาแล้ว
ซุมบ้าซุมบ้า
เอาประกาศมาเลยประกาศมา
แสดงว่าเท่ากัน
เท่ากันไปหารเนี่ยเหรอ
ก็ต้องไป
พี่สองคนหารกันเลี้ยง
โอเคอย่างนั้นก็ตามนั้นนะเพราะว่าเราไม่อยากแก้คะแนนนะเนาะ
ถูก
ก็ป๊อกเนี่ยแน่นอนแล้วชนะอันดับหนึ่ง เรามีรางวัลมอบให้
กัปตันอเมริกา
เพราะว่าถือว่าคุณเปลี่ยนแปลงเหมือนกับอเมริกา
ขอบคุณมากขอบคุณ
ต่อไปครับต่อไปของในรายการ
กี้คะ
ของคนได้คะแนนเต็ม
พี่เกลียดคนนี้ค่ะอีลายเสือเนี่ย
เกือบเต็มแล้วนะ
ไม่มีใครเข้าใจหรอกว่าแบบพยายามหนักขนาดไหนอ่ะกินแต่ไก่วันๆกินแต่ไก่เช้าวิ่งเย็นวิ่ง
เพราะว่าเรา
วันไม่ต้องทำอะไรเลยวันไม่ได้เจอ
เพราะว่าป๊อกทำงานออฟฟิศด้วยนะ เดี๋ยวขอถ่ายมาแต่ละคนได้อะไรบ้างเริ่มที่กี้ละกัน
ได้ ความใจเย็นเพราะว่าการออกกำลังกายมันไม่ใช่แบบซิปปุ๊บโอ้โหกล้ามมาปั๊บปั๊บปั๊บมันต้องใจเย็นๆต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็มีวินาย
คุณป๊อกผู้ชนะของเรา
ได้ความอยากอาหารมากขึ้น
ความอะไรนะ
กินอาหารอร่อยขึ้น
appreciate สิ่งที่เราจะกินมากขึ้นเพราะว่าทั้งอาทิตย์เลยจะได้กินแค่มื้อเดียว ก็คือเนี่ยหลังจากการตัดสินครั้งนี้จะไปซัดอาหารในสิ่งที่ตัวอยากกินและขนมหวานสิ่งที่ได้ ดีๆมากมากขึ้นก็คือสุขภาพอันนี้รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้น
โอเค
พี่เหรอ
พี่แพ
ได้ความอดทนมากขึ้นเพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบไม่อดทนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินหรือว่าเรื่องแบบการลุกขึ้นไปออกกำลังกายเพราะว่า schedule ที่จัดไว้เนี่ยเทรนเนอร์เขาจะ fix เวลาเลยว่าคนนี้3 โมงถึง4 โมงครึ่งบางทีแบบเราด้วยความที่ถ่ายละครไม่เป็นเวลาอันนี้แพงว่ากี้น่าจะเข้าใจคือถ้าเอาจริงๆนะถ่ายละคร6 โมงเช้าบางทีเลิก3 ทุ่ม ก็ยังต้องเข้าฟิตเนสเลยอ่ะเพราะเรารู้สึกว่ามันมีแรง
เพราะอะไรป่ะ
มันมีแรง
เพราะแพ้ผมไม่ได้
มันมีแรงบันดาลใจเว้ยแล้ว
ต่อไปก็คือ
การเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มัน ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่เราจะไม่เอาแบบใหญ่ๆนะเราจะเอาแบบชัด
นี่
ขอคำว่าปึกอีกทีดิ มันแบบทำไมต้อง
มาเอฟเฟกต์ว่า
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยครับ
ผมเลือกร้านอาหารได้เลยเพราะผมชนะโอเค ผมขอไปกินร้านโจเลบุชอง
เราสองคนต้องเลี้ยงป๊อกนะโอเคเพราะว่าพี่ยินดีที่จะเลี้ยงเขาเพราะเขาพยายามจริงๆโอเคป่ะให้เต็มที่เลย
พยายามจริงๆ
แก้วเดียวค่ะ
เอาเก๊กฮวยหนึ่งค่ะ
โอ้เก๊กฮวยเลยนะ
ลูกชิ้นปลาลวกหมูหวาน ปลาสลิดทอดใบเหลียงผัดไข่กุ้งผัดพริกขี้หนูสวนแกงไตปลาไข่พะโล้กุ้งมะขามปลาทอดขมิ้น ปลาหมึกไข่ทอดครบไหมครับ
ครับ
พวกนี้กระดูกอ่อน
อย่าง
เหยียบ
เหมือนเก็บกดจริงๆ
ไม่รู้ก่อนก็อยากกินอย่างนี้ก่อน
อะไรนะตักข้าวให้เหรอ
แต่ตักหกนะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า พี่ป๊อกบอกว่าต้องดูแลพี่ป๊อกดีๆหน่อย
ถูก
เพราะเมื่อวานนี้พี่ป๊อกดูละครช่อง 3และเห็นแพทริเซียเนี่ยดูแลหมากปริญ พี่ป๊อกก็เลยบอกว่าอยู่ต้องดูแลไอ้แบบนั้น อันนั้นเป็นละครโบราณอันนี้มันชีวิตจริงปี 2560
นี่คือเรา อัดอั้นมานานนะบอกเลยนี่คือ
สารมากเลยแก
อันนี้คือสวรรค์นี่ใครกินกับผมบ้างเนี้ย
ไม่มีไอกินยูชิ้นหนึ่ง
โอเคอ่ะวันนี้เราจะมา ออกกำลังกายกันอันไหนยูโปรโมทสิ
ใช่วันนี้เป็น วันที่มาลองซุมบ้าเพราะวันนี้เป็นวันที่มีคลาสซุมบ้าวันแรกสำหรับ Women's Club ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
โอเคถึงแล้ว Women's Club อันไหนมาไงฮะ
คือถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่อยากขับรถนะคะก็สามารถนั่งมาลงชิดลมเสร็จแล้วก็เดินมาทางข้างซอย ข้างซอยชิดลม
นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีชิดลมแล้วเดินเข้ามาในถนนชิดลม
อยู่ซ้ายมือ ตึกอรการตึกอรการ
โอเค
แต่อยู่ชั้น2นะคะ
มีหลายอย่างนะมีโยคะ
มีโยเกิร์ตไหมคะ
ที่นี่มีทุกอย่างแม้กระทั่งโยโย่ เอามา
มีเครื่องอันนี้คือเอาไว้ฟิตเนสมี เครื่องวิ่งตัวสกายวอล์กเกอร์จักรยาน อันนี้สำหรับ PT อะค่ะ ถ้าใครอยากจะมา personal training ก็นี่ตรงนี้ได้เลยก็มีเครื่องหมดทุกอย่างแล้วห้องนี้เอาไว้ boxing ก็จะเป็นห้องที่เล็กลงมาหน่อย
และ ห้องนั้นห้องเต้น
แล้วก็ ใช่เป็นห้องเต้นมีซุมบ้ามี fat burn club dance แล้วก็วันที่มีโยคะที่คนเยอะๆระวังเดินชนกระจกนะ
โอเค
ที่คนมาเยอะๆค่ะที่คนเยอะๆก็จะใช้ห้องใหญ่ เป็นไงได้ไหม
ได้
ที่ทำใหม่เพราะตอนแรกตรงนี้มันมีแบบบาร์จะเป็นออกแนวสีชมพูชมพูนะคะผู้หญิง strong ก็ต้อง sweet ด้วย จะ strong อย่างเดียวไม่ได้
แล้วนี่เขาจะเริ่มกันกี่โมง
เริ่มบ่าย 2:30
โอเคครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านนะคะสวัสดีเฟิร์ส
ค่ะ
Do you know that right now I'm in love?
ใครที่ดูเทปนี้นะคะก็อย่าลืมมาอุดหนุนมาร์กี้มาเป็นตลอดใครก็เป็นที่นี่รับรองหุ่นดีหุ่นดีนะคะเพิ่งอาบน้ำอย่ามาสูงใกล้กันตลอดได้